ภาควิชา interior ครับพาน้องๆมาออกแบบสภาพแวดล้อมภายในของชุมชนครับโดยเราได้มาเรียนรู้โจทย์จริงๆจากผู้ประกอบการครับแล้วก็พาน้องๆเนี่ยเข้ามา วัดขนาดพื้นที่พร้อมกับดูสภาพสภาพบริบททั้งหมดของชุมชนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเรามาหาอัตลักษณ์ของชุมชนเพื่อเอาอัตลักษณ์เนี้ยทำการออกแบบตัวพื้นที่ตัวอย่างในการจัดแสดงสินค้าของตัวพื้นที่บ้านไทรงามครับ
ลงพื้นที่ในชุมชนรับโจทย์เพื่อที่จะนำไปออกแบบทำโปรเจกต์ของทางสาขาหนูค่ะ ก็คือเขาจะให้ออกแบบ display show ค่ะ เป็นโชว์สินค้าที่เขาจะมานำเสนอขาย มีทั้งแบบให้ออกเป็นบูธแล้วก็แบบเป็นตั้งโชว์ ตกแต่งลวดลายให้ออกประมาณเป็นภูมิปัญญาไทยค่ะ แต่ก็มีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โปรเจกต์นี้เข้ามาในรายวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบทางด้านเกี่ยวกับอาคารเชิงพาณิชย์อยู่แล้วอะค่ะ นอกจากที่เขาจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้ว เขายังได้ฝึกในการที่จะนำเสนอรู้จักในการที่จะรับทราบว่าเออในการทำงานจริงอะต้องมีการปรับแก้นะ ไม่ใช่ฉันอยากได้แบบนี้ฉันก็จบแบบนี้อะไรเงี้ย ในการสร้างงานออกแบบอะค่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการค้าขายหรือรายได้ของชุมชนเป็นการดึงดูดคนเข้ามาค่ะ หลังจากที่ทางชุมชนนะคะ ได้เลือกผลงานที่ดีที่สุดแล้วหนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเอาไปพัฒนาต่อให้เป็นผลงานจริงแล้วส่งมอบให้กับชุมชนค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน